สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน วันนี้พามาเบิ่ง การซื้อของเล่นครับอยู่ร้านของเล่นอยู่วลินทร์ครับ ถามง่าย
เมืองเมืองใส่มันตรงก่อได้เลย
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในร้านครับ
ตอนนี้ได้แล้วที่เราอยู่
ครับ
สวัสดีจ้า สาวเขียวเหลืองมาแล้วจ้า
อยู่อยู่ไสครับอยู่ไสมัน
อยู่ อยู่วลินจ้ะอยู่ตลาดวลินจ้ะอยู่หอนาฬิกาวลิน มาซื้อของ ไปใส่ร้านของพี่เรา สองหก
ของคุณครู
ทานชาติ
ต่างชาติบ่ครับ
แม่น
นั่นแค่ตรงนั้นครับตัวที่สิบบาทหมด
สนใจปะคะ สนใจกะขอเงินพ่อเงินแม่มาซื้อเอา ร้านนางแก๊ปถนนคนเดินเขมราฐมีลูกโป่งอยู่เจ้าเดียวเด้อจ้ะ ตอนนี้มาวรินทร์มาหม้องร้านหอนาฬิกา เด้อค่ะ บ่เอาไปสู้กะเล่น มีแต่สู้เล่น เด้อ หกสิบห้าบาท
ดาบไฟฟืนหมู่นั้นกระทงกระทาหมู่นั้น
บ่พาข้อยเอาสองเลย
พูดแต่การมันพูดมากที่จะพูดทุกท่าน
ครับ ของหลายขนาดครับ นี่แม่บ้านผมกำลังเลือกซื้ออยู่
แต่ว่าขอไปกินของน้ำใหญ่
โอเค มัดก่อนน้องใส่มัดก่อนเออน้องมัดจะได้ สมาธิดีน้องสมาธิดีใช้ได้เลยนะ อ่า โอเคครับ อันนี้ครับผมตัว น้องใช่นั่นสองโหลนะน้องนะใช่ไหมครับ
เฮลิคอปเตอร์น้อย ยีราฟ ม้าลายไดโนเสาร์
พูดได้มันเหนื่อยเนี่ย เอานะหนู นี่คนสวยคนสวยนี่กันนี่ก็ไปดิ สี่ห้าเรื่องสองอัน สองหรือสองก็แบบ เอาโลเดียวพอ พอไหมหรือสองโล ไม่ต้องคิดเยอะแต่พี่บอกแค่พี่เลย เอาสองโลนะไปด้วยกันกัน
โหดร้ายที
อย่างนี้ครับเรื่องของผมยังบอก ไม่บอกอย่างนี้ครับผมมาดูเลยครับทำไม่ทัน มันนี่นะครับ ไม่ไหนใครหลอดใครยาใครเอาดูเดี๋ยวนับมันไม่ทันเลยนะ แล้วพี่ดูนับไม่ทัน ทุกวัน คนละห้าโลคนละสิบโลอ่ะ อย่างของยางนี้ครับผม โลสองร้อยสี่สิบครับ ตกสามบาทด้วยกัน ตกสามบาทจะมีไงครับขายสามสิบก็ นี่มาสองอันหมดมาสองอันหมดเสียไม่เหมือนกัน นั่น แต่คนแค่โหลเรา สองโหลสามโหลเลย
ที่ให้เป็นลายยี่ห้าเลยนะสวยด้วย
อะไรคะ
เออเหลือขึ้นแค่หรอ
เคเค
ไอ้นี่ในนั้นใครเนี่ยอีกแล้ว เออโอ้ยเสือเฮ้ย
เอาใจกันนะผมนะ
บอกให้แอบดีๆไม่แอบท้าไม่ผิดหรอกไม่เปลี่ยน
เออผมยางแบบไหนครับ
ขอโทษนะครับพูดไม่พอ มันมีอารมณ์ครับมันต้องมีอารมณ์ในขายของ
มีตัวแบบโจ๊กเลยนะครับ คนหาตัว
อ๋อบรรยากาศเลยครับ ก็แล้ว คุณว่างไข่มาเลยผมมาล่าง่ายที่เขาเมีย เนี่ยครับผมขอไปกินเขากับเมียแล้วเลยครับ
ก็เอาตัว
ข้างใน
เป็นเจลนะ ลูกเจลนะ
ปืนเจล
ค่ะ
ครับ
ปืนเจล
ของแม่ไม่ของของใหญ่เล่าคือของ ของใหญ่ของไหนขายแล้วบอก
หลายหลายหลายด้วยของหลายก็หลง
โอเค
ขอบคุณที่ไหนครับคุณ
ไปอาจารย์เบนมา
ขอบคุณไปไหนครับผมเออพูดนามหลายๆแบบวิดา
ไปได้อันนี้
มา
ไปได้อันนี้
อันนี้อันนี้ของพี่เสื้อเหลือง
มันดึงออกบ่ได้
อันนี้ไอ้ตัวเทียบของพี่ผู้ชายแต่เราฝาก
มานะน้องถือ
เดี๋ยวเรา
อันนี้มันเป็น
เห็นไหมครับนี่
ตัวเลขก็ได้ พื้นอย่าง
อันนี้ปืนน้ำครับผมใสๆเห็นน้ำเป็นนี่ขายดีร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นโหล
ไป
ขายดีนะครับเขาจะขายสี่สิบบาทเขาดีตัดออกเลยอยู่เนี่ย แต่คนเดียวขายสามสิบเหลือตัดออกต้องช่วงประมาณเศร้าเศร้าวันเศร้าเห็นบาทเศร้า
ห้า
รับรับสี่ขนาดหนึ่ง
เอาเอาเอา ห้าบาทเลยมา
โหลหนึ่งบอ
เอาอันนึงเอาแค่นึง
ขายหนึ่งไหนครับมันงามเลยเนี่ย อันนี้ครับอันเนี้ย
ไม่มีจังบาทครับเนี่ย
ไหนครับ
ตัวนี้
ไหนครับ
ป้ายราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่สิบห้าบอกแม่มันไปกลับด้วย ระวังน้องระวัง อันนี้จ้าอ่าอันนี้ตกสี่ห้าใช่ครับขึ้นนั่น
แบบถูก
ครับถูกครับ ตกสองร้อยสามห้าบาทครับประมาณ ประมาณเอ่อ สามสิบแปดบาทคุณประมาณประมาณ
ตัวนี้แบบถูกที่ผมแบบถูก
ไม่ไม่สุกครับอันนี้ธรรมดา
ตัวนี้ไหม
อันนี้เหมือนเหมือนกันครับ
เดี๋ยวนี้มาจับแทนเดี๋ยวชายบ่เป็น
ประมาณยี่สิบบาทต้นๆเอาสองโหลโหลถุงไทยนี้เนี่ย มันใหญ่เลย
ได้ถูกลงไม่บอก
สูบลมตัวใหญ่อยู่ ไม่ได้สูบไม่ได้สูบมันเป็นลองหมอให้เห็นเรื่องงามสิครับ แม่มันงามครับ สูบลมตัวนี้ครับ สูบลมแล้วข้างสามสี่สี่สิบถุงครับ เอาสูบลมเหรอเอาดับสูบลมไม่บอ มาสูบลมนี่แค่บางไห่เด้อ นี่สูบลมสูบลมบ้าน
บ้า
เบิ่งก่อนเลยเราอย่างครับเบิ่งก่อนครับนี่ อันนี้สูบลมเหมือนอันนี้สูบลมแมนนี่สามสิบครับชุน ชุนเอ่อสามร้อยสามห้าบาทครับ มาเจอไหนมาเขาไหนมาเขาหยิบไหนมา มันใหญ่เลยเนี่ย มันใหญ่ใหญ่เนี่ยอ่ะ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เนาะเขาไม่เอาเนี่ยนี่ก็ใหญ่ ดูดูดูน่าซื้อเดี๋ยวน้อง ใหญ่ได้ความใหญ่บ่น่าซื้อบ่เอาไปโลดขายสามสิบห้าสามสิบก็ได้เออ เราตัวซาบะเราซาบะเขามีบ่
บ่จ้ะ
เราตัวสูงลงมา ครับเชิญครับเชิญครับ
เอ้ามันกัดตลอดเหรอได้แล้วเรื่องก่อนอ่ะอ๋อรอคนนั้นออกไปคนนี้
ตัวน้ำใครหรอกขายดีไม่ได้
นะที่บอกให้
โอ้ยเขาใหญ่ขนาดนี้
ได้ตอนร้อยเจ็ดสิบ เป็นวิ่งไก่
นี่ครับแค่ร้อนนี่ขายมาไปเอาเลยครับเด้อ
ไม่ได้เนี่ย
ตัวน้ำใครหรอกขายดีตัวนี้ขายดี เอ่ออันนี้ไหนนะเอาให้สิบเป็นน้องให้ เขาขายกันสามสิบข้อเลยครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย เขาชัดดูเนี่ยแล้วตัวอย่างนี้
เอาจะโหลจ้ะสองโหลก็พอ
ยังไม่ช่างนี่นะวันนี้มั้ง
สองโหลพอ
ช่างนี่เท่าไรรถ
สองโหลยี่สิบตัวก็ให้ห้าโหลเหลือห้าโหลเว้ย
แต่ตรงนี้เขาซื้อ
น้ำครับแล้วถ้าไม่ใส่น้ำก็มีเดี๋ยว มันจะหมดไหมหมดแน่นอนเพราะตอนนี้กระสอบนี้พี่ไปแล้ว
แม่ว่าพ่อบ่สามนาทีอะ
แน่นอนแน่นอน
ครับผม ก็ได้ออกมาจากร้านขายส่งของเล่นแล้วครับ ก็ได้กลับและถนนก็เดินเตรียมเวลา เปล่าอยู่ครับ ถ้าเราคิดมีเกิดอยู่เดี๋ยวพ่อซ้ำนี่ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า